เอาละครับผมสวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มาอยู่กับช่องกับตัวเลขแนวทางนะครับผมแนวทางของเฮาอย่างที่เว้ากันไว้นะครับผมว่าถ้าเขาน้อยเราก็บ่ต้องไปเล่าวนะครับ นั่นแหละครับก็คือบ่ต้องไปก็คือว่ามันบ่เข้าลาวเนาะมันบ่มีตัวเจาะเลยนะครับตัวเจาะเฮาบ่มีห้าหกไปแต่ตัวเด่นตัวเดียวนี่แหละที่บอกว่าถ้าเข้าแล้วก็ให้หยุดนี่แหละครับผมก็แนวทางทางช่องเนาะเฮาบ่เฮาบ่เก่งนะครับเพราะว่าเฮาก็ต้องทำให้นั้นได้ได้เข้าแล้วก็ขอให้หยุดไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อนเนาะบ่ว่าจะเป็นน้อยล่ะครับถ้าน้อยเข้าแล้วน้อยแรกๆก็ก็บ่ต้องตามนะครับเอาไว้ก่อนครับไก่ประสานเสียงข้างบ้านแล้วครับมาเจอกันยามเช้าเมื่อวานนี้ครับมาเว้าถึงหวยฮานอยกันต่อเลยครับเมื่อวานนี้เฮาให้เด่นเป็นห้าเด่นห้ากับสามเนาะเด่นสองตัวสองตัวครับไก่กับประสานเสียงกันเฮากับมึนๆหัวมามาฟังผลกันจักหน่อยครับผลฮานอยพิเศษออกสามหนึ่งสองเกือบเฮาเฮาจับสามสองไว้แต่ว่าบ่ได้เกือบไปนะครับเนาะเกือบสามตัวนานๆก็จะกะสามตัวสักที่นานๆนะครับถ้าผู้ใดเก่งจับเก่งก็จับจับสามตัวเลยนะครับจับต่อไปนะครับบนออกสามหนึ่งสองพิเศษล่างออกห้าสามเฮาเข่าแต่งแต่น้อยแรกครับห้าสามครับอย่าเฮาเข่าน้อยแรกครับห้าสามเลยถ้าเข่าเราทั้งช่องเฮาก็ขอแนะนำให้หยุดนะครับเฮาก็บอกกันเสมอครับเฮาก็อยากให้เข้าทุกมื้อแหล้วครับอยากอยากในใจนะครับเพราะว่าการที่เฮาคำนวณลงเฮาก็อยากให้ออกตัวเลขของเฮาที่คำนวณนะครับผมถ้าตัวเลขก็ต้องมีเข้ามีหลุดค่ะเว้ากันไว้ก่อนนะครับเนาะส่วนฮานอยปกติออกหนึ่งสามหกสามหกเขาบ่มีเนาะบ่ได้เจาะสามหนึ่งมาข้างหน้า ล่างออกแปดหานะครับ แปดหา แปดหาเขาก็เจาะแปดหาไว้อยู่ครับ เขาเจาะหาแปด ส่วน วี ไอ พี สาม วี ไอ พี ออก ถ้าจำบ่ผิดเนาะ ลืมครับ ศูนย์เก้าข้างหลัง ล่างออก หกสี่ เริ่มจดไว้ สามศูนย์เก้าหรือว่าห้าศูนย์เก้าประมาณนี้แหละเนาะ กับ วี ไอ พี นี่ก็ถือคือว่าคือว่าหลุดไปเลยล่ะครับมันบ่มาให้เราเฮาเลย มายี่กีบวกล่าหุ้นวันศุกร์ครับประจำงวดวันที่สามสิบตุลา วันศุกร์วันนี้ครับ ยี่กี หนึ่ง คำนวณได้สองตัวหนึ่งกับหกครับ การแนวทางนะครับแนวทางเนาะอัน ล่าหุ้นกับยี่กีนี่เฮากับบ่ มันบ่ค่อยปานใดเด้อครับ เป็นแนวทางไปเนาะ หนึ่งกับหกครับจัดไป มักก็จัดไปรูดสองตัวครับ มา มาต่อกันเลยครับ กับแนวทางฮานอยของเฮา แนวทาง ฮานอย ประจำงวดวันที่สามสิบตุลาคมวันศุกร์ครับ ฮานอย คำนวณได้ แปด คำนวณสองได้สองตัวคือแปดกับศูนย์ แปดกับศูนย์เด้อครับ มา ตัวเน้นครับ ตัวเน้นตัวแดง กันนานๆจะที่นานๆที่คือกันเนาะ ตัวที่คิดว่าเฮามั่นใจนะครับ มาครับ ตัวเน้นแปดสองแปดหก ตัวเน้นตัวแดงเฮาแปดสองแปดหก แปดจับคู่มากก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสี่ ตัวกันครับเจ็ดสองเก้าสอง แปดสองแปดหก แปดหนึ่ง แปดสี่ เจ็ดสอง เก้าสอง มาต่อกันอีกครับ ถ้าผู้ใดมักก็จัดไปในกับแนวทางของทั้งช่องเฮา ทำบ่เข้าเฮาก็ต้องตามนะครับ ต้องมีทุนเนาะ จากบาทหนึ่งก็เพิ่มเป็นสองบาทนี่สิล่ะครับ มาต่อกันเลยครับ ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์จับคู่มากก็จะมีศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์เก้า ตัวกันครับ หนึ่งหก กับ หกหก ศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์เก้า หนึ่งหก ตัวกันกับ หนึ่งหกกับหกหก เบิ้ลครับ มา จับสามตัวกันจักหน่อยครับ หกสองแปด เอาไหมเอาไหมครับ หวังว่ามันจะมาเอาไหมครับ หกเริ่มไหมครับหกสองแปดตัวเก่านี่แหละครับ เก้าแปดหก เก้าเจ็ดสอง หนึ่งเก้าสอง นี่แหละครับผม จับสามตัว กับแนวทาง กับแนวทางนะครับ ฝากให้กำลังใจคือเก่าล่ะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ มื้ออื่น มื้อนี้วันเสาร์เนาะหวยรัฐบาลออกวันอาทิตย์มื้ออื่นว่าจะมาลง รัฐบาลนะครับมื้ออื่นวันเสาร์เนาะคอยมีเวลาแน่ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮง